ครับวันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้คือขบวนการ นะครับแห่ ธงตะขาบธงหงส์นะครับ จากนะครับทางเทศบาลนะครับแหลมฟ้าผ่าสนับสนุน โดยท่านสทลือชัยถึกพาณิชย์นะครับแห่ธงตะขาบมาที่วัดไตรมิตรวราราม ซึ่ง เป็นวัดมอญหรือของชาวรามันนะครับ อันนี้สมาชิกนะครับ อันนี้ท่านผู้ใหญ่หมู่หนึ่งนะครับ <laughs> มาสนับสนุนการสวด ครับ นะครับ เป็นธงตะขาบนะครับ โครงการแห่ธงตะขาบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไปยังวัดไตรมิตรกำลังข้ามฝั่งจะเข้าวัดแล้วนะครับ <laughs> นี่ขบวนการนะครับ ทีมแต่วงสุดมันนะครับ แล้วก็ชาวรามันนะครับ ใส่ชุด อ่า ใส่สลงลำกันมาสนุกสนาน ที่อยู่บ้านเรานะครับ ขบวนแห่นะครับ ด้านหลังนะก็อ่า มีขบวนสาวงามนะครับ ชาวรามัน กำลังข้ามถนน <laughs> อ่าไปทำบุญกันวันนี้